สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับก็เราก็จะมาดูกันว่า ถ้าหากว่าเฟดเนี่ยเขามีการเร่งที่จะปรับ ขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยโอ้โห มันจะส่งผลลบต่อทองมากขนาดไหนแล้วทำไมทองลงเหมือนลงได้จำกัดเหลือเกินน้องก๊อฟโซนเนี่ยตกลงจะหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า แนวรับสำคัญไหมแถวเนี้ยถ้าซื้อพี่จะซื้อเสี่ยงหรือเปล่า ปัจจัยที่มีอิทธิพลในตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มเลย เมื่อวานโอ้เมื่อวานเคลื่อนที่น้อยมากตลาดเหวี่ยงแคบมากนะครับเก้าโมงครึ่งนะเมื่อวานเนี่ยประมาณเก้าโมงยี่สิบสี่นะครับ ขายออก สามหมื่นหกร้อย ครับแล้วก็ใช้ราคาปิดที่ สามหมื่นหกร้อย เช่นกันนะครับเมื่อวานนะ รับซื้อคืน สามหมื่นห้าร้อย เนี่ยเช้าเนี่ยเปิดมา เก้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เก้าโมงครึ่งโดยประมาณขายออกปรับราคาลงมาห้าสิบบาทนะครับที่ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ รับซื้อคืน สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ เราจะเห็นว่าราคาทองคำแท่งเนี่ย ทำไมราคาไม่ได้ลงมากมายนักนะ ตอนนี้เอ่อ สิบโมงห้าสิบ จะ สิบเอ็ดโมงแล้วในขณะนี้นะครับพี่ เรามาดูนะทองรูปพรรณเช้านี้นะครับขายออก สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทจากสมาคมนะครับและรับซื้อคืน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทโกสปอตเนี่ยเมื่อวานขึ้นที่พี่ดูเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ในเช้านี้นะครับ ค่าเงินบาท สามสิบสามจุดห้าหก เมื่อวานเนี่ยเปิดมา สามสิบสามจุดหกหนึ่ง เห็นไหม นี่ สามสิบสามจุดห้าหก ในวันนี้นะครับราคาเนี่ย ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักนะ มาดูกัน ในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเพิ่มยังคงทองเท่าเดิมนะครับที่ระดับ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ดจุดสาม ตันนะครับ นี่เป็นราคาปิดนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับตอนช่วงทุ่มครึ่งในส่วนของ Unemployment Claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะตัวเลขเดิม สองแสนสองพัน รายเนี่ยครับคาดการณ์ว่าจะออกมาเนี่ยก็คนเขา ตกงานอะนะครับตกงานลดลงนะเนี่ยเหลือแสดงว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นเนี่ย สองแสนหนึ่งพัน รายเอาลบทองดิไม่ใช่บวก ถ้าคนตกงานลดลงนะ แสดงว่าการจ้างงานน่าจะมีการเพิ่มถ้ามีการจ้างงานเพิ่มเนี่ยส่งผลลบนะคาดการณ์นะครับนี่ก็เขียนผิดนะเนี่ยคาดการณ์บวกก็ไม่ใช่แล้ว นะครับ มาขอใช้สิทธิ์ลดลงนะครับแล้วก็จะมีแถลงนะครับตอนสองทุ่มจากคุณเจมส์บุลลาร์ดนะครับ ท่านนี้สำคัญนะครับกับตอนสามทุ่มครึ่งในส่วนของคุณเจเน็ตเยเลนนะครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐนะคุณเจมส์บุลลาร์ดเนี่ยก็ท่านก็เป็นประธานเฟดสาขาเหมือนกันนะครับ สองท่านนี้ถ้าพูดก็ค่อนข้างจะส่งผลนะครับต่อตลาด คราวนี้เมื่อคืนเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยถือว่าเมื่อคืนจะเริ่มเหวี่ยงรุนแรงตั้งแต่ช่วง ทุ่มหนึ่งช่วงทุ่มกว่าๆเนี่ยก็เหวี่ยงจาก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กว่าวิ่งขึ้นตุ้มตั้มตุ้มตั้มขึ้นไปด้านบนนะครับ เทสแนวต้านเท่าไหร่แล้วปรับตัวลงมาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ เมื่อวานตอนสามทุ่มเนี่ยก็พูดง่ายๆว่าตลาดเล่นก่อนนะครับ พอช่วงสามทุ่มเนี่ยช่วงที่คุณเจเน็ตเยเลนท่านแถลงเนี่ยราคาปรับลงนะครับเร็วมากนะครับคือเหมือนขึ้นจากจุดไหนนะครับ เทสปุ๊บเคลี้ยงเลยก็ขึ้นไปจาก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กว่าเผื่อพี่ท่านใดไม่ได้ดูนะครับขึ้นไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กว่าเลยนะครับพี่ แล้วทิ้งเลยครับ ตอนสามทุ่มครึ่งมีตัวเลขในส่วนของ Crude Oil Inventory นะครับหรือสต็อกน้ำมันนะตัวเลขเดิมมาติดลบ สามจุดสี่ million เห็นไหม แต่ว่าเพิ่มขึ้นนะ สองจุดสี่ million แบบนี้เราจะเห็นเลยเช้าเนี้ย ตัวเลขเอ่อ World Texas พวกเนี้ยติดลบระดับ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะพูดง่ายหลุดร้อยจำอย่างนี้ดีกว่าพอหลุดร้อยอย่างนี้มันไม่ดีต่อต่อทองไปด้วยนะครับ ตอนช่วงตีหนึ่งเนี่ย ประกาศปุ๊บอย่างนิ่งนะพอตีหนึ่งหนึ่งนาทีเท่านั้นนะราคาวิ่งโคมคามเลยนะครับเมื่อคืนอยู่ในตลาดด้วยเหมือนกันนะเลยเห็นนะเมื่อคืนเนี่ย ทางเฟดเนี่ยเขามีการประกาศรายงานนะครับ การประชุมเนี่ยว่าเขามีแผนนะที่จะลดงบดุลขนาด เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะโดยแบ่งเป็น พันธบัตรเนี่ย หกหมื่น ล้านนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ที่อยู่อาศัยเนี่ยอีก สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับเริ่มเดือนพฤษภาเลยครับ การที่เฟดออกมาพูดใน ในทางนี้นะครับนั่นหมายความว่าตลาดเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ที่ระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบนี้อย่างนี้คือส่งผลลบนะครับเดี๋ยวก็ อธิบาย ในส่วนนี้เพิ่มให้ฟัง อย่างข่าวเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่เยอะถ้าในเรื่องของน้ำมันเมื่อเช้าที่เขาเช็คนะครับพอดี วันนี้ทำช้าจริงๆอ่ะใส่บาตรเสร็จแล้วเข้าบ้านแล้วพี่ ติดนิสัยเสียแวะร้านกาแฟยาวเลยครับ นี่สิบโมงจากสิบเอ็ดโมงเพิ่งจะได้เริ่มทำเอง น้ำมันเนี่ยเขาปรับลงมาห้าเหรียญแบบเนี้ยโอ้หลุดร้อยครับระดับที่ World Texas เมื่อเช้าที่เขาเช็คนะประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ไปแล้วนะครับในตลาดเบรนท์นะ ก็ถือว่ายังไม่หลุดร้อยนะแต่ว่าปรับลดลงมาห้าเหรียญกว่าเกือบหกเหรียญเหมือนกัน นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ ถือว่ากดดันทองนะครับตัวนี้เลย แล้วข่าวล่ะน้องก๊อฟมันมีข่าวอะไรบ้างนะในช่วงนี้จริงๆข่าวไม่ได้มีอะไรมากนะครับที่เช็คเช็คมาเนี่ยส่วนใหญ่ ที่เราเห็นเลยคือ มีมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่ม เท่านั้นเอง คืออย่าง อี ยู เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาจะเริ่มที่จะไม่รับน้ำมันจากรัสเซียจะไม่รับถ่านหินอย่างเงี้ย อันนี้เป็นการพูดทั้งของเยอรมันแล้วก็ทางฝั่ง อี ยู นะครับ ก็ในสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เลยเนี่ย เห็นว่าเขาจะมีการคว่ำคว่ำบาตรแบงก์ของทางสหรัฐไม่ว่าจะเป็น Sberbank ก็ดีนะครับ Sberbank นะครับ กับทาง Alfa Bank เนี่ยถือว่าเป็น สอง ธนาคารหลักของรัสเซียนะครับ ในส่วนของ Fundamental เนี่ยเราก็จะมาเช็คกันในเรื่องนี้ว่าเออถ้าเกิดคว่ำบาตรแล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในแนวโน้มข้างหน้าในเมื่อไปคว่ำบาตรในเรื่องพลังงานเขา คว่ำบาตรในเรื่อง เอ่อคู่เงินเขาเนี่ยค่าสกุลเงินรูเบิลเขาเนี่ยเขาก็มีการตอบโต้พี่ดูนะครับออกมาตรการในการรับซื้อทองอย่างเงี้ย ที่จะต้องมาจ่ายเขาเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวนึงที่ตอบโต้แล้วนะ ถ้าหากว่ามีการคว่ำบาตรในเรื่องของการรับซื้อน้ำมันพวกพลังงานถ่านหินก๊าซอะไรพวกนี้เพิ่มเนี่ย โอกาส ส่วนอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวกันนะ โอกาสที่พวกกลุ่มพลังงานเหล่านี้จะปรับขึ้นแพงขึ้นนะมันจะสูงในอนาคตนะแบบนี้ให้ระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอะไม่มีแล้วนะจะมีในเรื่องของวันนี้ถ้าเช็คก็จะเป็นในเรื่องของ Treasury อยู่มากกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ในวันนี้ก็จะพูดอันนี้ด้วย ในเรื่องของเวลาที่เขาขึ้นโซนไหนน้องก๊อฟที่มันมีโอกาสพักตัวลงเราจะมีวิธีการดูแบบนี้อันนี้จะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมถ้าหากว่าทราบพี่สามารถเอาไป adapt ปรับใช้ได้กับคู่สกุลเงิน fiat ที่พี่ๆเทรดอยู่จะคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่สามารถเอาไปปรับใช้ได้หมดเลยอันนี้จะเป็น Treasury อยู่ดูนะครับแล้วก็ลากชุดนี้เนี่ยไอ้ก่อนหน้าเนี่ยก็ไม่ได้อยากรู้แล้วก็อยากรู้ว่าการขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเราใช้การวัด Fibonacci แบบ projection นะความยาวชุดนี้นะเห็นไหมพอเขาเริ่มเบรกขึ้นปุ๊บเราถึงจะวัดนะถ้ายังไม่เบรกอย่าพึ่งนะครับก็ตี retest สวนขึ้นไปก่อนแต่ถ้าเกิดเขาเริ่มมีความสูงเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเอาละเราก็วัดความยาวชุดนี้วัดหาเป้าความยาวชุดนี้จากการเบรกนี้ขึ้นเป้าก็คือตรงนี้แหละครับ สองจุดห้าสี่สองเก้า แถวนี้คือเริ่มเป็นแนวต้านแล้วเบรกแล้วด้วยนะถ้าเบรกขึ้นแท่งเขียวปัดขนาดนี้เนี่ยพี่ลองดูตามก๊อปดีๆนะครับความยาวของชุดนี้มีการพักพี่เห็นไหมเขาขึ้น test ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีการพักเห็นไหมพักลงมาเนี่ยมันพักได้น้อยเนี่ยเป็นการขึ้นพักตัวน้อยขึ้นพักตัวน้อยแบบนี้มันเป็นบ่งบอกของ up trend หรือมันเป็นเทรนอ่ะมันเป็นวิ่งเป็นเทรนเลยอันเนี้ยอย่างเงี้ยส่งผลลบนะครับต่อทองนะแล้วถ้าขึ้นแบบนี้น้องก๊อฟเขาจะมีจุดลงที่แบบไหนอ่ะคราวนี้มาดูนะพี่เห็นซ้ายมือที่กองกันเยอะๆไหมครับพอเราดูจากพฤติกรรมเดิมนะเราก็มาดู ตรงจุดนี้นะครับว่า มันตรงกับบริเวณ ฟิโบนัชชีที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด แถวนี้ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าในกรอบนี้เนี่ยเป็นกรอบที่ถ้าเกิดขึ้นมาได้นะจะส่งผลลบต่อทองมาก แต่ถ้าหากว่า เป็น test ที่แนวต้านใดต้านหนึ่งแล้วมีเกิดการพักราคาเหมือนแบบนี้อันนี้แนวต้านสำคัญพี่เห็นไหมถ้าเกิดการพักนะจะปรับตัวลงแรงมากต้องดูจากโซนบนนี้แล้วถ้าปรับตัวลงนั่นหมายความว่าจะส่งผลบวก ต่อราคาทองครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะวิ่งเป็นเทรนตาหูตาเหลือกขึ้น ไม่หยุดไม่เลิกแบบนี้โอกาสที่จะขึ้นต่อส่งผลลบก็มีแต่อันนี้มันเป็น time frame week time frame week ไว้ดูแนวโน้มถ้าใครต้องการเทรดก๊อปอันนี้มันยาวไปหรือเปล่าพี่ต้องไป adapt ใช้ในช่วง time frame ชั่วโมงหนึ่งสิบห้านาทีสำหรับใครที่ต้องการเทรดสั้น ลองไปปรับใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีการนะ อันนี้เหมือนกันอันนี้เป็น บอนด์นะครับหรือพันธบัตรสหรัฐระยะสั้นนะครับอายุสิบปีนะครับ ชุดนี้เราทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest เห็นไหม แท่งแดงเถือกเลย ถ้าปรับตัวลงแบบนี้เรียกว่า มันถูกขายอ่ะพูดภาษาบ้านนี่ว่ามันถูกขายพี่ถ้าถูกขายแบบนี้ทองไม่ชอบ อย่างเงี้ยส่งผลลบเลยนะครับแถมหลุดรับสำคัญระดับ เก้าสิบสี่จุดศูนย์หก ด้วยเนี่ยบริเวณจุดต่ำเนี่ย มันต่ำได้อีกนะ ต่ำได้ระดับไหนให้ไปดูคลิปเมื่อวานนะครับก็ทำเอาไว้ให้ อันนั้นน่ะถือว่าต่ำในต่ำเลยนะ ก๊อฟแล้วแถวเนี้ยมันมีโอกาสเด้งได้ไหมได้สิแต่ในตัวเนื้อเนี่ยทั้งหมดก๊อฟจะอธิบายแบบนี้นะพี่ ถ้าปรับตัวลงแบบนี้เนี่ยแท่งแดงทุกแท่งมีชุดเขียวชุดพักหนึ่งนะโอกาสที่จะปรับตัวลงข้างล่างต่อถือว่ามีสูง แต่ถ้าเกิดว่าเราย่อย time frame อันนี้เป็น week ใช่ไหม ก๊อฟแล้วถ้าเกิดเขายืนเหนือ เก้าสี่ศูนย์หก ได้น้องแล้วเกิดมันมีแรงเด้งล่ะมันจะบวกต่อทองเลย พี่ต้องไปย่อยดูในชุดย่อยนะครับถือว่าไอ้ชุดเขียวเนี้ยแท่งเนี้ยเป็นชุดพัก ดูนะโซนนี้นะครับที่ก๊อฟใส่กรอบไว้ให้เนี่ย ถ้า มันมีการปรับตัวขึ้นพี่เห็นไหมว่าเนี่ยปรับตัวขึ้นโซนนี้เห็นไหมบนนี้ โซนนี้เป็นโซนที่ถือว่าเป็นโซนแนวต้านไม่ว่าพี่จะเป็นเทรด สินค้าไหนก็ไม่รู้อะเป็นหมื่นสินค้านะครับพี่ แถวเนี้ยเป็นโซนที่ถ้าหากว่าขึ้นมาได้จากจุดเดิมที่เคยเป็นจุดสูงเนี่ยแถวเนี้ยพี่ต้องขายแล้ว ต้องปิดทำกำไรแล้ว แล้วถ้าเกิดเขาเบรกขึ้นไปต่อเนื่องอะน้องก๊อฟมันจะมีความสูงของชุดนี้พี่เห็นไหมเนี่ยความสูงชุดนี้ อันนี้คือวิธีการนะ ถ้าหากว่าใคร sell แถวเนี้ยถ้าเกิดเบรกขึ้นไม่ได้ก็ต้อง cut ทิ้งเหมือนกัน โซนนี้เพราะถ้าเกิดเขาหลุดไปได้ปุ๊บเนี่ยมันจะปรับตัวลงแบบนี้เลย อันนี้คือวิธีการ เอาไป adapt ปรับใช้นะครับพี่ในจุดนี้นะครับ คราวนี้จะมาในส่วนของ Dollar Index Dollar Index ชุดนี้เป็น Time Frame เท่าไหร่เนี่ยสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ เขาเคลื่อนที่ในกรอบเป็น sideway แบบนี้ คราวนี้เราก็จะมาดูว่าไอ้กรอบสีเขียวที่ก๊อฟใส่ไว้ให้เนี่ย โซนนี้มันเป็นรับที่แข็งเพราะว่าเขาชนมาหลายครั้งพี่เห็นไหมครับ โซนนี้มันเป็นโซนของ เอ่อ แนวรับหรือ เขาเรียกอะไรนะ supply zone มันมีความต้องการเนี่ยแถวเนี้ยในการซื้อมากเห็นไหมครับ แถวเนี้ย ไม่ถนัดในการพูดแบบนี้เลย อันนี้มันเป็นแนวรับอะ แบบเนี้ย ถ้า test แถวเนี้ยยังไงก็ต้องซื้อยังไงก็ต้องเสี่ยงซื้อ น้องก๊อฟแล้วถ้าเกิดหลุดแถวนี้ล่ะแสดงว่าเขาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแถวนี้ลงมาเนี่ยไม่ต้องรอไปลึกขนาดนี้นะครับถ้าหลุดลงมาได้เนี่ยโอกาสที่ มันจะกลับขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะยากแต่พี่จะเห็นว่าเขามี จุดต่ำเดิมพี่เห็นใช่ไหมอย่างเงี้ย ควรจะเสี่ยงซื้อมากกว่าหรือถ้าใครจะเทรดแบบมีวินัยอ่ะน้องก๊อฟพี่ต้องทำงานบ้านเดี๋ยวพี่ต้องทำกับข้าวให้ลูกพี่ให้สามีพี่ด้วยพี่เห็นจุดต่ำนี้ใช่ไหมครับ จุดต่ำนี้จะเป็นจุดที่ต้องคัดทิ้งถ้าหากว่าเข้าซื้อจากจุดนี้ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น Dollar Index แต่ว่าเนี่ยเขาขึ้นพักขึ้นพักขึ้นต่อเนื่องเราจะใช้วิธีการวัดฟิโบนัชชีแบบ retest โอ้ไม่ใช่ละมันเลยร้อยละ นะครับเป็น เอ็กซ์ สิบ เขาขึ้นมาระดับเนี่ยโซนกรอบเนี่ยสีขาวที่พี่เห็นเนี่ยอันนี้คือโซนแนวต้านเขาขึ้นมาระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง แบบนี้เห็นไหมครับ โซนเนี้ย ถ้าเกิดพักตัวลงนะจะส่งผลบวกต่อทองเลยโดยมีแนวรับสำคัญ คือพูดง่ายๆว่าขึ้นมาโซนเนี้ยคนที่มองว่ามันไม่น่าไปต่อแล้วน้องก๊อฟ เก้าสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง อ่ะพี่ดัก sell ขายก่อนได้ไหมได้ ได้ครับ แต่ถ้าหากว่ามาหลุดแถวนี้เนี่ยพี่ขายแล้วนะหล่นลงมาแถวเนี้ย ควรจะปิดทำกำไรแล้วเพราะถ้าเกิดว่าเขาหลุดเขามีโอกาสลงต่อถึง เก้าสิบแปดจุดแปดแปด เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าก๊อปมาแถวเนี้ย แล้วมันไม่หลุดอะน้องเนี่ยมัน test หลายครั้งแล้วแบบนี้เนี่ยแล้วมันเด้งต่อเขาจะวิ่งขึ้นเลย เพราะถ้าหากว่าสามารถยืนเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ขึ้นไปได้เนี่ย ขออนุญาตเรียนว่า Dollar Index มีโอกาสเบรกหนึ่งร้อยเลยนะครับพี่ อันนี้สำคัญนะครับเพราะนี่มันโซนต้านแล้วนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้หรือใคร จะมารอซื้อแถวนี้เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดสามหก นี่ก็ได้แต่ถ้าหลุด เส้นแนวรับตรงนี้จะเป็นจุดที่ต้องคัด ถ้าเกิดหลุดลงต่อนะครับมีแค่นี้ครับเวลาเทรด ถ้าใครที่ไม่มีเวลา ก็ต้องตั้งจุด cut loss ทิ้งไว้ด้วยเนี่ยหรือจะเอาจุดนี้ก็ได้ครับเนี่ยถ้าเกิดหลุดลงมาจริงหลุดต่ำกว่านี้จริงๆก็ไม่ควรถือว่าไม่สวยแล้วนะครับเท่านั้นเอง ภาพนี้จะเป็นค่าเงินบาท ค่าเงินบาทเหมือนกันเลยวัด retest นะครับ ชุดนี้ จะเห็นว่าเขาไม่ผ่านแนวต้าน สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด เนี่ยไม่ผ่าน แล้วปรับตัวลงมาระดับ สามสิบสามจุดสองหก ไม่หลุดด้วย แล้วพยายามเด้งขึ้น ถ้าเด้งขึ้นเขาจะมีพฤติกรรมแบบนี้ครับพี่ สามสิบสามจุดห้าแปด เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่สำคัญ ถ้าหากว่าไม่ผ่านจะมีแนวรับ สามสิบสามจุดสี่สาม ครับ ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ สามสิบสามจุดห้าหนึ่ง ถ้าไม่หลุด สี่สิบสาม ก็มองว่ายังขึ้นได้อยู่ แต่ถ้าหลุดจะมีแนวรับ สามสิบสามจุดสองหก ไม่น่าจะหลุดต่ำกว่านี้แล้ว ถ้าหลุดต่ำกว่านี้โอกาสหล่นลึกมีนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดแถวนี้เนี่ย สองแนวรับนี้นะ โอกาสที่ถ้าดอลแข็งส่วนมากบาทจะอ่อนพี่ แนวต้านสำคัญ สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ครับ ถ้าบาทปรับตัวขึ้นจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งทันที สามสิบสี่ บาทไม่น่าเกินครับ ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีมีนัยสำคัญเพราะชนมาสองรอบสามรอบแล้วเนี่ยนะครับ เพราะถ้าเกิดเกิน สามสิบสี่ บาท ขออนุญาตเรียนเอาไว้เลย ล่วงหน้าเลยนะครับว่า ถ้าบาทเกิน สามสิบสี่ spot gold ปรับตัวลงยังไงไม่รู้หรอกพี่ แต่ราคาทองคำแท่งบ้านเราจะลงอย่างจำกัดมากเลย จบค่าเงินบาท คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่ง ทองคำแท่งภาพนี้นะฮะ สิ่งที่อยากให้ดูในเรื่องของพฤติกรรมของราคาคือ อันนี้ถือว่าเราคุยกันเรื่องฟิโบนัชชีเอาไว้ปรับใช้ลองปรับ test ดูนะพี่ ลากจากจุดสูงเห็นไหมครับ เขาหล่นลงมาเป็นซิกแซกถูกไหม แล้วเริ่มมีการปรับตัวขึ้น คราวนี้เราอยากรู้ว่าไอ้ที่ขึ้นชุดนี้เนี่ย เขาขึ้นต่อได้ไหม ถ้าขึ้นต่อจะมีเป้าแนวต้านเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดหลุดจากชุดที่ผ่านมาครึ่งทางเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ย นั่นหมายความว่าโอกาสปรับตัวลงมันสูง เนี่ย กับมันไม่ผ่านครึ่งทาง ตลาดเฉลยแล้วว่าเขายืนไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้เขาวิ่งเป็น sideway แบบนี้ sideway แบบนี้เราจะดูยังไงดีน้องก๊อฟดูอย่างนี้นะครับพี่ ตอนนี้ราคาอยู่อะไรเนี่ย สามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ ก่อนทำยังเห็นห้าร้อยอยู่เลยนะ อ่า คราวนี้มาดูกัน แสดงว่าบาทแข็งชัดเลยเนี่ย ให้ความสำคัญกับแนวต้าน ซึ่งเมื่อวานเราก็เจอไปหลายรอบนะครับ สามหมื่นหกร้อยสิบ บาทเนี่ย ขึ้นไม่ผ่านแถวเนี้ย ถ้าใครสายเทรด ตรงเนี้ยพี่ต้องปิดทำกำไรแล้ว หรือถ้าใครคิดว่าราคาขึ้นมาแถวเนี้ยพี่จะดักขายก่อนน้องก๊อฟ มันต้องประมาณเนี้ยครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ ถ้าเกิดไม่ผ่าน ถือว่าแข็งเลยนะพี่ เก้าหกห้า นะครับ สามหมื่นสามร้อยสามสิบ บาทครับ ที่เดิมครับ จุดที่ไม่ควรหลุดเลยคือ สามหมื่นสิบ บาทครับ เป็นจุดต่ำของชุดนี้ไม่ควรหลุดครับ แต่ถ้าเกิดยืนได้นะน้องก๊อฟเนี่ยแนวต้าน สามหมื่นหกร้อยสิบ เนี่ยพี่ติดอยู่ที่สูงอ่ะ โอกาสที่เขาจะขึ้นถ้าบาทต้องช่วยด้วยนะน้องขออนุญาตเรียนเน้นย้ำนะครับบาทต้องช่วยนะ สามหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าขึ้นมาได้เนี่ยพี่พอใจพี่ก็ออกเลย จะแบ่งออกก็ได้เพราะว่าแนวต้านแข็งๆก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แถวนี้ครับอันนี้เป็นทองคำแท่งเก้าห้ากลับมากลุ่มร้านทองอันนี้เป็น time frame สี่ชั่วโมงนะ แนวรับถือว่าแข็งเลยคือ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับสำหรับ โฟร์ไนน์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าหลุดก็จะมีแนวรับต้องไม่หลุดแล้วนะ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบ บาทถ้าใครจะซื้อเสียงซื้อได้นะครับพี่เฮ้ยก๊อฟมันเกิดหลุด สามหมื่นหนึ่งพัน อะน้อง มันจะมีจุดต่ำอยู่บริเวณเนี้ยพี่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย อ่ะ เราก็ไม่ต้องรอจนถึงนี่ก็ได้พี่ถ้าหลุดต่ำกว่าเราซื้อแล้วนะพี่ดูเลยถ้าหลุดต่ำกว่าราคานี้นะสักร้อยบาทอ่ะ สามหมื่นหนึ่งพัน ทั่วเนี่ยสัก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เงี้ย เฮ้ยไม่น่าใช่แล้วพี่ เจ็บสั้นดีกว่าปวดนานอ่ะไปรอซื้อข้างล่างเลย นะครับอันนี้ เสนอแนะเอาไว้ให้ก่อนนะครับก๊อฟแล้วถ้าเกิดเนี่ยแถวเนี้ยมันไม่หลุดนะน้องมันเป็น sideway แบบเนี้ยถ้าเกิดขึ้นได้ก็นี่แนวต้านครับพี่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ถ้ายืนได้ก็ สามหมื่นสองพันเก้าสิบห้า บาทอันนี้เป็น โฟร์ไนน์ สำหรับพี่ๆที่เทรดสั้นเพราะว่าทักเข้าหาก๊อฟอะไม่ว่าจะเป็นร้านทองก็ดีบุคคลธรรมดาก็ดีนะพี่ ผมทำให้วันเนี้ย แบบนี้ครับ คลิปวันนี้อาจจะยาวขึ้นนิดนึงแต่ว่า เชื่อว่ามีประโยชน์กับพี่ๆอ่ะพี่ดูนะ อันนี้เนี่ยสามหมื่นเท่าไหร่เนี่ยสี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบพี่ดูนะ ภาพนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงก็วัดความสูงจาก สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ถือว่าเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญนะครับสำหรับทองคำแท่งเก้าหกห้าเราลากลงมาเลยพี่ที่ สามหมื่นห้าสิบ บาทเนี่ยดูนะ ลากฟึบขึ้นมา จุดที่เขาไม่ผ่านเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยแล้วเขาเริ่มเกิดอาการแบบงอแงไม่ผ่านอ่ะก็แบบเนี้ย นั่นคือราคา สามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ ครับสิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยคือเมื่อไม่ผ่าน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พี่ตีเส้น trend line เลยครับจากจุดต่ำเนี่ยลากขึ้นมาสัมผัสกับจุดต่ำถัดมานะครับ เนี่ย จุดต่ำก็สูงขึ้นเห็นไหมเราก็ลากเลย ฉะนั้นพอเราลากเส้นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่พี่จะได้เจอคือก๊อปเนี่ยเขาชนรับเนี่ยชนรับเด้งหมดเลยอ่ะ เฮ้ย แบบนี้แสดงว่า สามหมื่นห้าร้อย พี่รับซื้อได้สิ ส่วนตัวนะพี่ก็ว่าซื้อได้ ชุดเนี้ยอันนี้ไม่ได้เชียร์นะครับอย่า ก็ถ้าหากว่ามันหลุดลงมาเนี่ย สามหมื่นห้าร้อย นะพี่ดูนะว่าเขาจะมีแนวรับถัดไปแบบไหน จุดต่ำนี้ไงพี่ จุดต่ำเนี้ยตรงกับฟิโบนัชชีพอดีเลย สามหมื่นสามร้อยสามสิบ จุดต่ำอีกจุดหนึ่ง สามหมื่นสองร้อย อ่ะถ้าจะเลือกซื้อจะล้านทองก็ดีนะ หรือ อันเนี้ยพี่เมย์ครับพี่อุ้ยครับเนี่ยก็บอกพี่ไปเลยนะครับเนี่ย อ่ะพี่เอกด้วยอ่ะกลุ่มร้านทองเนี่ยพี่แถวเนี้ยถ้าพี่จะซื้อเนี่ยพี่เลือกเลยครับ ก๊อฟแล้วถ้าเกิดมันหลุดอะตรงไหนพี่ต้องยอม สามหมื่นห้าสิบ บาทพี่ต้องยอมแล้วพี่ต้องยอมอ่ะ ไม่งั้นก็เปลี่ยนทำเป็นค่าซีอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวหลุดพูดอันนี้เป็นเอาแล้วแต่ร้านนะเคยเปลี่ยนรูปพรรณเอานะครับแค่นี้ ถ้าซื้อแถวนี้เนี่ยไม่ว่าพี่จะซื้อราคาไหนเนี่ยจุดต่ำพวกนี้เขาจะมีแนวต้านที่มีนัยสำคัญพี่ดูนะแถวเนี้ย สามหมื่นสามร้อยสามสิบ ถึงไหม สามหมื่นหกร้อยสี่สิบ ถึงสิครับ สามหมื่นสองร้อย ขึ้นถึงไหม สามหมื่นหกร้อยสี่สิบ ถึงสิครับแสดงว่าแนวรับพวกนี้ ซื้อได้ครับ แนวต้านปิดออกคือ สามหมื่นหกร้อยสี่สิบ นี้เป้าแรก ก๊อฟแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นไปได้เนี่ยพี่จะรอยื้อแถวเจ็ดร้อยแปดสิบได้ไหมพี่ก็ลากเลยความสูงเนี่ยสัมผัสกันเห็นไหม ใช้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็น spot จะเป็นคริปโตเป็นอะไรพวกนี้วิธีการมันใช้ได้หมดพี่ ก๊อฟถ้าเกิดเขาเบรก สามหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วน้องดูนะเขาจะขึ้นมากองแถวนี้ โซนนี้เลยพี่ ถ้าวัดด้วยตาเปล่าแถวนี้นะ ประมาณ เจ็ดสิบแปด จุด เอ่อ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าราคาทองคำแท่งเก้าหกห้าเบรก สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย แถวนี้ต้องหาจังหวะปิดออกแล้ว ต้องหาจังหวะปิดออกถามว่าเขาจะขึ้นถึง สามหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ ไหมผมตอบไม่ได้แต่ถ้าซื้อถึงขนาดโอ้โห สามหมื่นห้าร้อย เนี่ยกำไร ห้าหกร้อย บาทพี่จะไม่ออกเอาผมก็แล้วแต่พี่แล้วถ้างั้นนะครับ จบทองคำแท่งผมว่าคลิปนี้ได้ประโยชน์กับคนที่เทรดแท่ง กลับมาในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู ใน Time Frame Day ชุดนี้วัด retest พี่ดูนะ ในกรอบเนี้ยสีเขียวเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โซนเนี้ยถ้าหล่นลงมาเนี่ยถามว่าซื้อได้ไหมส่วนตัวนะพี่ก็ให้ซื้อได้ครับ แต่จุดที่จะต้องยอมถ้าเกิดซื้อแล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย วิ่งหนีตายแล้วพี่อยู่ไม่ได้แล้วนะครับถ้าหลุดอันเนี้ย เพราะถ้าหลุดโอกาสที่พี่จะมาเจอระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กว่ามันจะสูงพี่ลองดูได้เลยว่าราคาที่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ก็ดีหรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ กว่าก็ดีสะบัดหน้าตาแหกขึ้นหมดเลยนะครับ เพราะถ้าไม่หลุดโซนนี้โอกาสที่เขาจะขึ้นมาโซนด้านบนเนี่ยมันมีหมดอยู่อยู่แล้วพี่โซนนี้เป็นโซนที่ควรจะเสี่ยงซื้อ นะครับโซนนี้เป็นโซนที่ขึ้นมากำไรเท่าไหร่ อยากปิดราคาไหนพี่ปิดเลยอันนี้เป็น time frame day อันนี้คือภาพรวมให้ดูแบบนี้ เราจะย่อย time frame ถ้าเราต้องการเทรด ชุดนี้ก็ทำการวัด Fibonacci แบบ retest วัดหาเป้าขึ้นสิ่งที่อยากจะเรียนคือ เขาจะขึ้นอยู่ในกรอบนี้ตีกรอบไว้ให้เลยพี่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย แถวเนี้ย จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เก้าสิบ เนี่ยพี่ดูนะวัด retest ชุดนี้เขาไม่ผ่านเท่าไหร่ครับ วัดจากความสูง สองพันหกสิบ กว่านะเนี่ยชุดความสูงแบบไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนนะวัดจุดต่ำเลย test หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยเขาวิ่งขึ้นเท่าไหร่เอง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นราคาที่สูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คนที่เสี่ยงซื้อตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย สิบ กว่าเนี่ย สิบสาม ก็ดี สิบห้า สิบหก สิบเก้า อะไรก็แล้วแต่โซนเนี้ยพี่ อันนี้มันคือโซนซื้อพี่เห็นไหมครับ เนี่ยสีขาวๆที่เขาตีไปให้โซนเนี้ยถ้าหล่นลงมาโซนเนี้ยมันต้องเสี่ยงซื้อ ปิดทำกำไรเท่าไหร่ดีน้องก๊อฟนี่เนี่ยแนวต้านเขามีอยู่ใน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่า พี่พอใจเท่าไหร่จะห้าเหรียญเจ็ดเหรียญสิบเหรียญยี่สิบเหรียญ พี่เลือกเลยครับ เอาที่หัวใจตัวเองรับได้ คราวนี้เราก็ลากเส้น trend line เนี่ยความสูงเนี่ยสัมผัสกันพี่เห็นไหมแสดงว่าราคาที่เบรกเส้น trend line นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เนี่ยราคาพวกเนี้ยตั้งแต่พันเก้าร้อยสี่สิบกว่าขึ้นมาเนี่ย เฮ้ยก๊อฟมันยืนไม่ได้ยืนไม่ได้ไม่มีใครมาตะโกนบอกพี่พี่พอใจพี่ออกเลยพี่เสี่ยงเข้าได้เลย ผมกราบเลยพี่ไม่ต้องไปรอใครคนไหนมาแนะนำว่า เข้าได้ยังอ่ะแถวเนี้ย เข้าแล้วจะเสี่ยงไหมคุยกันได้นะครับแต่ตอนนั้นนะไม่มีใครมาตะโกนบอกพี่หรอก อยากรู้ต้องถาม ผมว่าใช้ได้กับทุกกลุ่มทุกซิกทุกห้องอะจบ จบแล้วมีแค่นี้แหละพี่หลุดต่ำกว่านี้ลงมาแถวเนี้ยอันเนี้ยน่ากลัวแล้วพี่คือคนที่จะซื้อนี่ต้องใจใหญ่มากเลยนะคือถ้าใครซื้อแถวเนี้ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็ต้องคัดทิ้ง จบ มันมีแค่นี้แหละพี่สูงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด โอกาสขึ้นมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โซนนี้มันเป็นโซนที่ต้องดักขายหรือปิดทำกำไร แค่นั้นครับตลาดเป็นไซด์เวย์พี่มันต้องเล่นอยู่ในกรอบก็เล่นในกรอบนี้จบแล้วครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองครับขอขอบคุณพี่ทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านทาง YouTube ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปที่ส่งผ่านให้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆที่เทรดเป็นเทรนก็ดีเทรดสั้นก็ดีนะครับใครต้องการสั้นกว่านี้ใช้วิธีการนี้ในการวัด time frame สิบห้า นาที สามสิบ นาทีหรือใครต้องการแบบเวอร์แบบสั้นๆ ห้า นาที พี่ลองใช้ดูใช้ได้ สองสาม เหรียญก็ต้องเพ่นแล้วนะครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ